สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน BenewsOnline เราอยู่กันที่โพธาลัยเลเซอร์พาร์คกับการเปิดตัวรถ New Suzuki Swift ใหม่ล่าสุด ซึ่งรุ่นใหม่ล่าสุดเนี้ยมีด้วยกัน 2 รุ่น คือรุ่น GL กับ GLX ในส่วนของตัว GL เนี่ยราคาอยู่ที่ 557,000 บาท ส่วนตัวนี้คือตัวท็อปราคาอยู่ที่ 629,000 บาท ส่วนมีอะไรแตกต่างบ้างนั้นอ่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน อันดับแรกเลยนะคะ ในส่วนของกระจังหน้า กระจังหน้าเนี่ย จะมีลายโครเมียม เพิ่มเข้ามา ล้อเป็นล้ออัลลอยใหม่ ขนาด 16 นิ้ว บรรทุกสัมภาระหนักได้ถึง 265 ลิตรจ้ะโอ้โห ค่อนข้างเยอะอยู่นะ ในส่วนของประตูเปิดปิดก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมหล่อเราใจเราดูภายนอกกันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูภายในกันว่ารุ่นท็อปเนี่ย ภายในได้อะไรเพิ่มเติมมาบ้างจอขนาด 8 นิ้วสามารถต่อบลูทูธเชื่อมต่อระบบบลูทูธได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ก็จะมีลูกเล่นก็จะมีวิทยุ มีปรับแต่งเสียงได้ คือรุ่นนี้มีกล้องมองหลังด้วยที่เพิ่มเข้ามาให้ ซึ่งถือว่าเป็นความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเลยนะสำหรับรถในรุ่นนี้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ ที่เหลือก็จะเป็นช่องต่อ USB ช่องชาร์จไฟ ที่วางแก้วน้ำ แล้วก็อันนี้ก็ช่องเก็บของ รุ่นนี้มีระบบปรับแอร์อัตโนมัติมาให้ แตกต่างจากเดิม อย่างเดิมจะเป็นตัวหมุน แต่อันนี้จะเป็นระบบปรับแอร์อัตโนมัติให้ โดยที่แอร์ยังไม่สามารถแยกซ้ายขวาได้นะ มันเป็นแอร์ตัวเดียวอยู่ ทั้งหมดนี้ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของ New Suzuki Swift นะคะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถแวะไปดูตัวจริงได้ที่โชว์รูม Suzuki ทุกสาขาทั่วประเทศ นอกจากไปดูตัวจริงแล้วเนี่ย ลองแวะไปฟังโปรโมชั่นพิเศษ ที่เขากำลังจัดให้ตอนนี้อยู่นะ อาทิเช่น ดอกเบี้ยเพียง 1.99% ต่อปี หรือถ้าอยากเลือกผ่อนแบบสบายๆ ก็มีให้ผ่อนได้ในราคา 3,333 บาทเท่านั้น แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ